มาแล้วค่ะ มาแล้ว ขบวนแรกเป็นขบวนดุริยางค์ ของโรงเรียนโพชัยทองพิทยาคม ขบวนแรก ต่อไปเป็นป้ายของโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ดอกบัวเกม แล้วคำขวัญประจำอำเภอบ้านม่วง ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ถิ่นฐานภูไทย ลำน้ำใหญ่สงคราม สวยลืองามแก่งเต่าลีผี พุทธสถานงามดีศิลาอาสน์จ้ะ เป็นคำขวัญประจำ อำเภอบ้านม่วง วันนี้จัดวันเด็กควบคู่ไปกับกีฬาด้วยนะคะ วันเด็กแห่งชาติ ตามมาด้วยขบวนสีน้ำเงิน ยิ้มสวยๆ <laughs> แล้วค่ะ มาแล้ว สวยทุกคน น่ารักทุกคนเลย ว้าว ตัวเล็กมาไม่ทัน ตัวเล็กเดินเร็วๆหน่อย
เดินดีๆลูกเดินดีๆ ดูเพื่อน
น่ารักจังเลย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย โอ้ย
น้องก็เจ็บขาล่ะ
เห็นเหมื่อยแน่เหรอ ค่ะ ป้ายของสีน้ำเงินนะ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เป็นคำขวัญประจำวันเด็กแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขบวนสีน้ำเงินนะคะ ครับ หัวหลุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว พวกหนูก็อยู่ในทีม
มาแล้วสีเขียว ขบวนสีเขียวต่อจากสีน้ำเงิน มาใน ชุดผ้าลายไทย สีเขียวเหนียวซับสวยงามมาก เป็นชุดผ้าลายไทยที่สวยมาก เป็นการแปรขบวน ที่สวยงามแน่ แปรขบวน
ตอนนี้นะครับขบวนนะครับนำโดยขบวนของโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงนะครับเข้าสู่สนามแล้วนะครับขออนุญาตเชิญท่านประธานได้ยืนต้อนรับขบวนจาก
แล้ว
ดอกบัวเกมโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง
นี่น้องๆเชียร์ลีดเดอร์น่ารักมากเลย มาอีกแล้ว คำขวัญประจำวันเด็กของเรา มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย นี่เป็นรถเป็นชุดรีไซเคิล <laughs> ลดโลกร้อน เขียว
โรงเรียนวัดเดชา
เด็กน่ารักมากเลย โอ้ สู้ๆสีเขียวสู้ๆ
จากมาสคอตค่ะ ไปแล้ว
แล้วก็ตามด้วยโรงเรียน
เป็นขบวนพาเหรดของโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงของเรานะคะ ตัวน้อยๆเก่งมากเลย เด็กๆทุกคนมีความสามารถ ตัวเล็กๆทำกอง โอ้ไหวปะไหวปะ เก่งแต่ว่า มาแล้วค่ะ สีชมพูของพี่ปิมของเรา
มามามาโฮมพี่
โอ้ สีชมพูสวยมาก ชมพูแต่คนสวยๆนะคะ โดยเฉพาะพี่ปิมค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย นี่ ลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน สวยมาก แล้วค่ะ นี่เชียร์ลีดเดอร์ตัวน้อยของเรา แบบไม่เหนื่อยกันเลยค่ะ ยอดมากเชียร์ลีดเดอร์
ขบวนสีเขียวนะคะ
คืออยู่ไกลกัน <laughs> ไกลกันใช่ไหม โอ้ มาแล้วมาแล้วค่ะ มองโลกกว้างเคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย โอ้โห อันนี้สุดยอด <laughs> ยอดมากเลยครูนิก แหมแต่งตัวในตรีมอะไรเนี่ยโอ้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กีฬา กีฬาสีชมพู สีชมพูสู้ๆ ตามมาด้วยสีเหลืองนะคะขบวนสุดท้าย
โดยการแยกขยะ มีทั้งขยะเปียกขยะแห้ง ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย
เอาโชว์สเต็ป โชว์สเต็ปหน่อยค่ะ
ของเรานะคะดังนั้นเราต้องช่วยกัน
แข่งไม้นะคะ
โลกร้อนในครั้งนี้นะคะ อ่า
สีเหลืองเลิศมาก
Go green นะคะ
โอ้โหแก่งไม้ ยอดเลย
Save the world นะคะ
อ่
ลูกโยกด้วยนะคะในขบวนแห่ตรงนี้นะคะและตามด้วยกองทัพนักกีฬามาสคอตของเราก็จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ The Queen ไดโนเสาร์นะคะ
<laughs>
ต่อไปครับดาวยั่วนะครับโรงเรียนดุริยางค์โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง
เชียร์ลีดเดอร์สีเหลือง รู้สึกว่าแบบ คึกคักมากเลย
เป็นขบวน
โอ้
สีชมพู ประกาศความ
เก่งมากเลยพี่เจ
สีชมพูมีใหญ่ไม่สาบสูญ
เจเก่งมาก โอ้โห
นักกีฬารันเนอร์คนเทิดทูนช่วยเพิ่มพูน
นี่น้องเจของเราค่ะน้องจิม
ความหวังกำลังใจ สีอื่นๆทั่วล่าท้าต่อสู้สีชมพูสร้างฝันอันยิ่งใหญ่เมื่อท้องฟ้าสีทองทองคำไพโลกทั้งใบรื่นรมสีชมพู
โอ้เก่งมาก
ฝากด้วยนะครับผู้ที่ถือนะครับป้ายสีเด็กหญิง
เห็นหรือเปล่า
สราพงษ์ยอดคำวงศรีเด็กชายสุภวิทย์ใจดี ดัมเบเยอร์
นะครับที่วันนี้ลูกๆของเรานะครับตั้งใจนะครับที่จะมาแสดงให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะ
กำลังโชว์เชียร์ลีดเดอร์ของสีเหลือง
เหล่าควันของเรานะคะก็กำลังโชว์การแสดงนะคะอยู่หน้าประรำพิธีนะคะ
สวยงามมากครับ
ค่ะซึ่งขบวนนี้นะคะเป็นขบวนของน้องๆป สาม นะคะ
ครับ
สุดยอดเลยนะคะ
ครับป สาม ไม่ธรรมดานะครับมีทุกคนสวยๆนะครับเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับฝึกซ้อมกันมาเป็นเดือนนะครับเพื่อสำหรับงานกีฬาสีในวันนี้โดยเฉพาะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเด็กๆของเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มทุ่มเทมากเลยนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ปกครองนะคะที่วันนี้นะคะทำให้ลูกๆของเราสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมของเด็กๆในวันนี้นะครับ
เป็น เชียร์ลีดเดอร์ของ
ค่ะและต่อจากนี้นะคะก็เป็นขบวนของเชียร์ลีดเดอร์นะคะพร้อมกับขบวนสีนะคะรวมกันสร้างประชาธิปไตยนะคะ
เจค่ะ เป็นขบวนที่
นะคะตอนนี้ของอนุบาลนะคะก็แบ่งขบวนเป็นสี่สีเหมือนกับประถมศึกษาเหมือนกัน
ของ อนุบาล
เริ่มจากสีน้ำเงินค่ะ
ผู้ที่ถือป้ายนะครับเด็กชายธีรณัฐนะครับ กินเรศและเด็กหญิงนรารักษ์ผ่านแสนเสาครับถือธงครับเด็กชายอิทธิเชษฐ์มูลสุวรรณดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงสุกันสราศรีประทุมวงศ์เด็กหญิงนวียาพลสอนเด็กหญิงวรณัฐสารีเด็กหญิงณัฐพิชาขนุนเด็กหญิงชนกนันท์จันทพลเด็กหญิงจิรนันท์ชัย ชาญเด็กหญิงสุธาสินีแสนนามเด็กหญิงกันนสรอิน อินวันนา เด็กหญิงจันทวัน บัวสอน เด็กหญิงมนนภาคำแสนราช เด็กหญิงณัฐมนเตยสร้อย เด็กหญิงกมลชนกขวัญพัก และเด็กหญิงสุภาชนีแสนนามครับ และก็ตามด้วยขบวนของ
สีเขียวค่ะ สีเขียวก็น่ารักนะคะ เหมือนกับสีน้ำเงินนะคะ ผู้ถือป้ายนะคะ เด็กชายอรันอุบลพิทักษ์ค่ะ ถือธงนะคะ เด็กชายกันตพัฒน์นะคะ เกษมสารดัมเมเยอร์นะคะ ไม้หนึ่งนะคะ เด็กหญิงวรัญญาลาดำนะคะ ถ้าอ่านอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม้สองนะคะ เด็กหญิงชลิตา
หญิงกนกการภู ดินขาวถือธงเด็กชายภูริวัฒน์นะครับขานวงดัมเมเยอร์เด็กชายภูเบศเก่งขุนทศเด็กหญิง
ภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ
รติพัฒน์พรหมอุดมเด็กหญิงวิชยาภาหา ริตะวันเด็กหญิงธนพรถาบุตรเด็กหญิงศศิวิมลดอนพลเด็กหญิงอภิสนาคำทัพของสีเหลืองของน้องอนุบาล
ค่ะ ตอนนี้ทุกสีนะคะ ลงครบสู่สนามแล้วนะคะ
ขบวนสีชมพูนะคะ เลิศมาก
และลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการจุดคบเพลิงนะคะ เพื่อเป็นการสัญลักษณ์ว่าเราทำ
โอ้โห
เราจะเข้าสู่กีฬาสีภายในดอกบัวเกมส์นะคะ
เราจะไปดูพี่ปิมก่อนนะคะ ว่าพี่ปิมเป็นยังไงบ้าง
ขอให้นักกีฬาทุกคนทั้งหมดยืน แถวตรง
วันนี้ก็ถือว่าสภาพอากาศนะพี่นาเนาะครับเป็นใจนะครับวันนี้ถือว่าเราได้เลิกงามยามดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหความยิ่งใหญ่อลังการทำให้เทวดาฟ้าดินเห็นวันนี้มีทั้งพระอินทร์พระโอ้โหมีปีกด้วยวันนี้โดยเฉพาะสีชมพูวันนี้ถ้าไม่ชนะเลิศก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับมีทั้งปีกนะครับ
ค่ะเป็นใจมาก ใช่ค่ะ ค่ะ ชมพู อ่าสู้กับสีเขียวค่ะสีเขียวก็รุนแรงนะคะสีเหลืองก็ดุนะคะสีน้ำเงินพูดชัดเจนนะคะ
ฮะ เป็นยังไง เหนื่อยไหมคะลูก
เออมาแล้วนะครับบินลงมานะครับและต่อไปครับ
ทุกสีเลย
ขออนุญาตเปิดตัว นักกีฬาคบเพลิง ประวัตินักฟุตบอลนักกีฬาคบเพลิง
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
เด็กชายสุภวัฒน์เชื้อคำจันทร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริมเตอร์ Channel ด้วยนะคะ
เด็กชายสุภวัฒน์เชื้อคำจันทร์เกิดเมื่อวันที่
ขอบคุณค่ะ
สิบหก
บ๊ายบาย
กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นบุตรของนายอภิวัฒน์เชื้อวังคำและนาง